อ่ะตั้งกล้องแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปนะผมต้องไปหาภาษาไทยนะครับ ก็ไม่รู้มันจะอยู่ไหนเหมือนกันนะครับ ของผมโน้ตบุ๊กเป็น HP Pavilion G4 นะครับ 1324 XT เอ้ย TX ดิไม่ใช่ XT เนาะตัวนี้นะครับมันใช้วิธีการบูตก็คือกดปุ่มเปิดเครื่องเนาะแล้วก็กดปุ่ม ESC รัวๆนะครับ มันก็จะเข้าไปที่หน้าให้เลือกนะครับเราก็เลือกไปที่ boot device นะครับหรือว่ากด F9 นั่นเองเนาะ นะครับ มันอยู่ไหนวะเนี่ย ก็นี่ไงไทยไทยแลนด์โอ้โหหาตั้งหนักนะฮะ <laughs> พอจะหาเจอก็หาเจอง่ายเหลือเกินนะครับ อ่ะพอถึงหน้านี้นะครับ key เหรอ key ผมไม่มีว่ะทุกคนตอนนี้ยังไม่ซื้อ key นะเดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลังแล้วกันนะครับก็กดตรง I don't อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะครับก็ขี้เกียจอ่านเนาะเอาง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันให้เลือกว่าจะใช้ Windows อะไรเนาะ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะซูมดูหน่อยนะฮะเห็นจะชัดกันไปเลยนะครับ อยากได้ตัว Windows 10 Pro แล้วกันเนาะ อ่ะเอาตัว Pro นี่แหละ จากนั้นก็มันมี next ใช่ไหมโอเคมี next อยู่ด้านล่างเนาะ ก็กด next ด้านล่างแล้วกันนะฮะมันขึ้นอะไรอีกนะฮะ Windows Option System Windows Option System อะไรอยู่เนี่ย มันบอกให้กูกดยืนยันเหรอใช่ไหม ก็ต้องกดให้มันแหละเนาะ เพราะถ้างั้นมันก็ไปต่อไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องกดให้มันเนาะ อ่ะ มองไม่เห็นเมาส์ตัวเองนะครับเมาส์อยู่ไหนวะเนี่ย ก็กด next ไปเลยนะพอกดติ๊กถูกไปแล้วเนาะ อะไรอีก อัปเกรด install Windows ก็เริ่ม custom เนาะถูกแล้วแหละนะครับก็กด enter ไป นะครับตัวนี้มันมีไดรฟ์อยู่ชิบหายแล้วจำไม่ได้อันไหนวะเนี่ย <laughs> ผมมีอยู่3ไดรฟ์นะครับเป็นไดรฟ์ นี้เหรอมั้งไดรฟ์ Windows อันนี้แหละ นะครับไดรฟ์0อันแรกนี่แหละเนาะที่ผมเอาไว้ลง Windows ปกติผมนะครับ เนี่ยไอ้122 กิกน่าจะใช่แหละเนาะ ก็กด format ไปเลยแล้วกันนะครับ กด format ปึ๊บ นะครับจากนั้นก็กดโอเคไปเลยเนาะนะครับเลื่อนเมาส์ยากนิดหน่อยนะครับ อ่ะ format เรียบร้อยนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ222 กิกก็เต็มไปเลยนะครับ222.3นะครับอาจจะหายไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเขาบอกว่าให้กด next เนาะตามที่ผมไปดูคู่มือมานะ <laughs> ก็ลงไม่เป็นเหมือนกันนะ ไม่เคยลงเนาะ อันนี้มันบอก อ๋อ กำลังลงนะครับ ก็รอต่อไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายทีนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะนานเป็นชั่วโมงเลยแหละมั้ง ไม่ถึงหรอกมั้งเนาะ เขาบอกว่าประมาณ 20 นาทีนะครับ แต่ว่าของผมมันเป็นฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กนะครับ 5,400 RPM มันอาจจะช้าหน่อยนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนที่มันลงเสร็จแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 3 นาทีนะฮะ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ แฟลชไดรฟ์ก็กำลังส่งข้อมูลไปอย่างแบบจริงจังเลยนะ เอาพอพูดปุ๊บมันหยุดปั๊บเลยนะ <laughs> ไอ้นี่มันฉลาดเว้ย ได้ยินผมพูดแม่งหยุดส่งไฟล์ปั๊บ เอาพอไม่เอา <laughs> นะ สังเกตนะครับตัวแฟลชไดรฟ์เวลาไฟกระพริบก็คือมันกำลังดึงไฟล์นะครับจากแฟลชไดรฟ์อย่างแบบจริงจังเลยนะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเสร็จอันเดียวนะเหลืออีกตั้ง4อัน โอ้โห นะครับ อันที่2นี่นานพอสมควรนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ ก็สาเหตุที่ผมต้องลง Windows 10 นะ ปัญหามันเยอะเนาะWindows 7 มีปัญหา เริ่มมีปัญหาเยอะแล้ว ผมก็เลยเอา Windows 10 มาลงแล้วกันนะครับ แล้วสาเหตุที่ผมไม่ทำงานอัปเดตนะครับ คือมันสามารถอัปเดตได้ใช่ป่ะ อัปเดตแล้วไฟล์มันจะไม่หาย ถามว่าทำไมผมไม่ทำแบบนั้นนะ คือสาเหตุมันเกิดจากว่าตัวเหมือนมัน ผมเซตมั่วไปแล้ว <laughs> ก็เลยแม่ง delete มันทิ้งไปเลยแล้วกันนะ format ทิ้งไปเลยนะครับ format drive C ไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นพวกโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมอะไรผมมันก็จะหายหมดนะครับ แต่ว่าตัวไฟล์ที่เอาไว้ติดตั้งพวกโปรแกรมอ่ะจะอยู่ที่ไดรฟ์ D หมดนะครับ ดังนั้นก็สามารถติดตั้งได้เนาะ สบายใจนะครับ <laughs> ก็จะต้องลง driver ใหม่นะครับ พวก driver การ์ดจอ driver อะไรเนาะ ถามว่าตัวนี้การ์ดจออะไร ตัวนี้เป็น AMD นะครับผม AMD อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ แต่ว่า CPU ของ Intel นะ มันทำงานร่วมกันได้นะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าโน้ตบุ๊กของผมสเปคไหนก็ search ดูได้เลยนะครับผม รหัสของโน้ตบุ๊กนะครับผมเป็น G4-1324TX นะครับ โอ้โห จะเสร็จแล้วนะครับ เร็วมาก อยู่ดีไม่พุ่งไป3อันเลยนะครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้ อันที่4กำลังมานะครับ อันที่4กำลังทำงานนะครับ ก็นะ ปัญหามันเยอะนะผม เหมือนคลิปล่าสุดนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวให้นะ คลิปนั้นนะผมใช้เวลาตัดต่อนะผม 3 เท่าของคลิปปกติ ปกติผมตัดคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงใช่ไหม แต่คลิปนั้นอะเล่นผมไปทั้งวันนะครับ คือมันมีปัญหาเว้ย โปรแกรมมีปัญหา ผมทำงานใกล้เสร็จใช่ป่ะ แล้วมันก็เด้ง เด้ง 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 เด้งนะครับ คือเด้งแบบเด้ง เด้งอยู่งั้นอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ <laughs> ยังบ่นไม่จบเลยแม่งเสร็จแล้วนะ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ เข้าหน้า Windows มาแล้วนะครับ บูต Windows แล้วนะครับ สักที ตอนนี้แฟลชไดรฟ์ไม่ส่งไฟล์แล้วนะ เหมือนมันนิ่งแล้วนะครับ ดับไปแล้วนะครับ เหมือนกำลังบูตนะครับผม ตอนนี้น่าจะบูตผ่านตัวฮาร์ดดิสก์แล้วเนาะ ไหนใครเขาบอกว่าประมาณ 10-20 นาทีวะ ฮาร์ดดิสก์ของผมยังแป๊บเดียวเอง อะไรอะไหนใครบอกว่ามันนานวะ ไม่เห็นนานเลยนะ ก็ปัญหามันเยอะนะ ผมใช้เวลาตัดต่อเพราะตัดใกล้เสร็จใช่ป่ะ คลิปล่าสุดอะนะครับ ตัดใกล้เสร็จปุ๊บแม่งโปรแกรมเด้ง รอบแรกก็เซ็งๆนะทำรอบที่2นะครับผมตัดใกล้เสร็จเด้งอีกครับหงุดหงิดแล้วนะยังไม่เท่าไหร่นะครับรอบที่3ตัดใกล้เสร็จเหมือนเดิมครับ เด้งอีกต้องทำใหม่ครับผมหงุดหงิดนะผมหมัดอย่างเงี้ยฟาดเข้ากับคีย์บอร์ดนะฟาดลงไปอย่างเงี้ยปุ่มแถบเนี้ยค้างเลยนะอันนี้ผมแก้ใหม่ให้มันกลับคืนมาปกติแล้วนะ แล้วด้านล่างนะผมที่มันเป็นตัวช่องอัปเกรดแรมใช่ปะแม่งเด้งออกเลยนะ <laughs> หงุดหงิดอะทุกคนแม่งมีปัญหาเยอะมากนะครับตอนนี้ก็มันกำลังบูต Windows เนาะ นี่ครับผมมันขึ้นหน้า setting แล้วนะ นะฮะ ก็ใช้งานได้แล้วWindows 10 มานะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เป็นหรือเปล่านะครับก็ต้องใช้เวลาง้างๆกับมันสักพักหนึ่งนะเพราะว่าไม่เคยใช้ Windows 10 เนาะ <laughs> นะฮะ ก็เซ็งๆเลยเหมือนกันนะปัญหา Windows 7 ของผมตัวนี้แม่งเยอะมากครับแรกๆมันก็ไม่มีเท่าไหร่หรอกแต่พอใช้นานๆเริ่มใช้งานหนักๆมันเริ่มมีปัญหา ดังนั้นผมก็เลยเอา Windows 10 มาลงแล้วกัน อัปเดตอีกนิดนึงฮะตอนนี้เหมือนมันกำลังทำการบูตหน้า Windows อีกทีนึงเนาะมันเปลี่ยนจากไอตัวอะไร setting อะไรไม่รู้ getting ไม่ใช่ setting นี่นะครับ <laughs> นะมันไปแล้วนะผมหน้า Windows ไปแล้วนะครับตอนนี้จอดำไปแล้วนะครับ อะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ มันจะมีแค่ไอ้หมุนๆตรงนี้นะ มาแล้วใช่ไหม สักทีเหอะนะอยากจะทำงานแล้วตอนนี้อยากจะเอา GRBL Laser มาลงแล้ว เร็วๆดิไอ้น้องเพ่ไม่รอนานนะ หมุนติ้วติ้วนะ เข้าหน้า Restart แล้วนะถามว่าอ่านออกไหมอ่านออกนะแต่แปลไม่รู้เรื่องมันแปลว่าอะไรเหมือนกันนะอ่านไปงั้นๆแหละ <laughs> นะผม มันให้ลิงก์คืออะไร เนี่ย อ๋อเป็นภาษาเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัว ขาตั้งนะครับเดี๋ยวเลื่อนหานะครับตัวนี้น่าจะมีภาษาไทยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไงไทยแลนด์ <laughs> หาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็กด enter ไปเนาะ ก็ตอนนี้นะผม just a moment อีกแล้วอะไรของมึงก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้มันมีแต่ US ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้แหละเนาะใช่อันนี้แหละ ก็มันไม่มีไทยอ่ะต้องเอา US นี่แหละนะครับ อะไรเนี่ย what to add a circle keyboard layer อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน next ไปอย่างเดียวแล้วกัน เอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ next ดิ skip โอ้ย คุณได้กับคำว่า next อะไรอีก มันบอกให้ผม connect your network โอเคผมเชื่อมเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับก็โอเคครับเปิด Wi-Fi มามันก็เจอแล้วเนาะ ก็ connect ไปแล้วนะครับจากนั้นก็กด next นะฮะ เห็นกันไหมเอ่ยเนาะกด next ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ now เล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 อะไรไม่รู้นะครับไม่ต้องอ่านหรอกอ่านไปก็ไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> นะถามว่าอ่านได้ไหมอ่านได้แหละอย่างที่บอกนะอ่านได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ <laughs> อ่านไปงั้นแหละนะครับอ่านให้ดูแบบตัวเองฉลาดฉลาดหน่อยนะแต่จริงๆไม่โคตรโง่เลย <laughs> นะ <laughs> นะผมโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ ก็ พอเชื่อมเน็ตมันก็หม่นๆอยู่เงี้ย แล้วตอนนี้มาดูที่ตรงนี้ครับผม อินเทอร์เน็ตทำงานแบบติ๊ดๆๆเลยนะ เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนมันทำเน็ตมันดึงเน็ตไหมอ้าวมาหน้านี้แล้วนะครับ หน้านี้คือหน้า How would you like to set up ก็ใช้รูปบ้านๆนี่แหละนะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็ คลิก next ด้านล่างเนาะ ตรงนี้เลยนะครับ ปุ๊บ ว่ายังไงลูกชายพ่อSign in with Microsoft ไม่มีว่ะ ทำไมอ่ะ อันนี้เหรอ ใช่ไหม โอเค อันนี้แหละนะครับ ก็เห็นมันอยู่ข้างล่างเนาะ ปึ๊บ อะไรเอ่ย มันบอกว่า ให้ล็อกอิน Microsoft and Server นะ ไม่มีเอาไว้ก่อนละกันใช่ไหม ใช่ปุ่มนี้หรือเปล่า ก็โอเคถูกแล้วนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ มา YouTube this PC ผมไม่ใส่แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้มีความลับอะไรนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมาใช้กับผมนะ ก็กด next ไปเลยดีกว่านะครับ ก็หน้านี้มันบอกให้ใส่ username ให้ใส่ชื่อเหรอ ใช่ไหม ก็เราเอาเป็นชื่อเราแล้วกันเนาะ ก็ยังไงดีนะครับ พิมพ์แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ ก็พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็กด next ไปเลยเนาะ นี่ครับ ปุ่ม next ด้านล่างนะ กดไปปุ๊บ มันบอกให้ใส่ password ผมไม่ใส่แล้วกันเนาะ เอ้า แล้วเมื่อกี้ password แล้วเมื่อกี้อะไรวะ อ๋อ เป็นเบอร์โทรแล้วมั้ง อันนี้มันบอกว่า เป็นระบบรักษาความปลอดภัยเนาะ ก็ไม่ต้องสนใจหรอกกด next ไปได้ไหม โอเค ได้อยู่เนาะ <laughs> ก็กดไปก็ไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่นะขี้เกียจอ่านนะครับ ใกล้เสร็จแล้วว่า driver with activity has me ก็ไม่ต้องสนใจใช่ไหมเขาบอกนะครับ ตอนที่ผมไปดูมาเนาะ ประมาณนั้นเนี่ย จะเสร็จแล้วทุกคน ผมใช้เวลาอัปเดตมา7 ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย ช้าอ้าวไฮ สวัสดีครับ More we getting you worry thing lead to โอ้ยกูอ่านไม่ทันนะมึงรีบไปไหนวะเนี่ย แอมเฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วทุกคน Windows ผมมาแล้วว่ะ เอา มันเหมือน Windows 10 ไหมเนี่ย <laughs> อะไรของกูเนี่ย ยินดีต้อนรับ สู่เพจเริ่มต้น Microsoft อะไรวะเนี่ยมันอ่านว่าอะไรวะ เล้งที่อะไรกันไม่รู้กากบาททิ้งเลยกันเนาะผมไม่สนใจแม่งหรอก มันไม่เหมือนหน้า Windows 10 ว่ะ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคน ว้า เสร็จแล้วว่ะ ว้าสักทีฮะ จะเห็นนะครับผมว่าโปรแกรมผมแม่งหายหมดเลย <laughs> หายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไอชิบหายจริงๆนะแต่จอแม่งสีฟ้าเกินไปว่ะทุกคนเฮ้ยแต่สังเกตนะ ผมรู้สึกว่าภาพมันชัดกว่าเดิมว่ะทุกคน เออจริงๆมันรู้สึกแบบว่ามันโอเคกว่าแต่ก่อนแต่ว่า มันยังไม่ชัดเท่าไหร่เหมือนสีมันยังเพี้ยนๆอยู่ว่าผมยังไม่ได้ลง driver การ์ดจอเนาะ นะโอเคเดี๋ยวผมไปลงพวก driver พวกอะไรก่อนนะเดี๋ยวคลิปต่อไปมาเจอกับการทำเครื่อง CNC เนาะตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับลง Windows เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวมาเจอกันนะตอนนี้ผมถอดแฟลชไดรฟ์ได้แล้วใช่ไหมถอดแล้วนะ มาดูนะจะดับไหม ถอดไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยแต่เสียงไม่เพราะกว่าเดิมมาทุกคนตึ้งนะโคตรเพราะเลยนะโอเคนะผม จากกันไปเท่านี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมวันว่างๆของผมเนาะมาลง Windows 10 เนาะไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่าไม่ว่างหรอกนะครับไอ้นี่ก็ไปดูแจ็คแป๊บโฮมาเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมบ๊ายบายไป